สวัสดีค่ะมาต่อกันนะคะเมื่อวานนี้เราได้สิบเก้าข้อเนาะ วันนี้ตามด้วยข้อยี่สิบ ข้อยี่สิบเขาบอกว่าผล การประเมิน ภาวะ สุขภาพ หญิงตั้งครรภ์รายใดที่มีภาวะผิดปกติต้องรายงานแพทย์เนาะ อันก็ดูว่าข้อกขคงข้อไหนที่จะต้องรายงานแพทย์นะคะ ตั้งครรภ์แรกอายุข้อกอไก่นะคะอ่าคราวที่แล้ว มีคนคอมเมนต์ว่า พูดเร็วนะ คราวนี้ก็จะช้าๆลงนิดนึงนะคะ ข้อกอนะคะก็คือ ตั้งครรภ์แรกอายุครรภ์สิบแปดสัปดาห์ทารกยังไม่ดิ้น อันนี้ต้องรายงานไหม นะคะครรภ์แรกรู้สึกเด็กดิ้นเมื่ออายุครรภ์สิบแปดถึงยี่สิบ ครรภ์หลัง รู้สึกเด็กดิ้นเมื่ออายุครรภ์สิบหกถึงสิบแปด เขาบอกว่าครรภ์แรกอายุครรภ์สิบแปดสัปดาห์ทารกยังไม่ดิ้นเราก็ต้อง อ่าหาอย่างอื่นต่อเนาะ ขอไข่ตั้งครรภ์ที่สามนะอายุครรภ์สามสิบแปดสัปดาห์ศีรษะทารกยังไม่ลงสู่อุ้งเชิงกรานนะ อันนี้ก็เป็นปกติของครรภ์ ครรภ์หลังนะคะครรภ์หลังมันจะไม่มี engagement ใช่ไหมคะ แต่ถ้าครรภ์แรกแล้วยังไม่มี engagement นี่ก็ต้องรายงานนะเพราะว่าสงสัยว่า ซี พี ดี ใช่ไหมคะ ข้อคอควายตั้งครรภ์ที่สามอายุครรภ์สามสิบหกสัปดาห์ ฟังเสียงหัวใจทารกในครรภ์ได้หนึ่งร้อยสิบหกครั้งต่อนาที อันเนี้ยผิดปกติแน่นอนนะยังไม่เทอมแล้วก็ fetal heart sound น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะคะ ยังไม่เทอมนี่ fetal heart sound มันต้องเยอะใช่ไหมคะอย่างน้อยก็ต้องหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งเป็นต้นไปใช่ไหมคะ งองูตั้งคือเราเห็นแล้วเราอย่าพึ่ง เราอย่าพึ่ง กาคำตอบนะอ่านให้จบ ทุกข้อกขคงนะเผื่อบางทีมันมีลวงมากกว่านี้อีกนะคะ งองูตั้งครรภ์แรกอายุครรภ์สิบหกสัปดาห์น้ำหนักเพิ่มจาก ก่อนการตั้งครรภ์ห้ากิโลกรัม น้ำหนักเพิ่มมาก่อนการตั้งครรภ์ห้ากิโลกรัมสี่เดือนเพิ่มมาห้ากิโลกรัม ก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรเพราะฉะนั้นข้อที่มีผิดปกติมากที่สุดที่ต้องรายงานแพทย์ก็คือ คอควายนะคะ อ่ะต่อไป ข้อยี่สิบเอ็ดนะคะ ข้อมูลใดบ่งชี้ว่า หญิงตั้งครรภ์สิบแปดสัปดาห์อาจจะตั้งครรภ์แฝดนะอาจจะตั้งครรภ์แฝดก็มีอะไรคะท้องใหญ่กว่าอายุครรภ์ฟังเสียง fetal heart sound ได้สองข้างนะอัตราการเต้นของ หัวใจไม่เท่ากันใช่ไหมคะต่างกัน นะแล้วก็ดูสิข้อกอมีอาการบวมที่เท้าและขามากกว่าปกติ อันนี้ก็ใช่นะ แต่มันไม่ได้บ่งชี้ว่าเป็นครรภ์แฝดทุกคนก็เป็นใช่ไหมคะ ผลการตรวจ hematocrit น้อยกว่า สามสิบสาม ถ้าครรภ์แฝดก็คือจะซีดนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นข้อที่บ่งชี้ว่าเป็นครรภ์แฝดใช่ไหมคะ ซักประวัติพบว่าลูกพี่ลูกน้องเคยตั้งครรภ์แฝด อันนี้เป็นประวัติทางพันธุกรรมนะ ความเสี่ยง คนที่มีประวัติครรภ์นี้ก็อาจจะไม่แฝดก็ได้นะคะ เอาที่แบบว่าตั้งครรภ์แฝดจริงๆที่เห็นได้ชัดนะคะ ตรวจครรภ์พบระดับยอดมดลูกอยู่ที่เศษสองส่วนสี่เหนือกว่าระดับสะดือเห็นไหมคะ ถ้าอายุครรภ์สิบแปดสัปดาห์ ความสูงของยอดมดลูกจะอยู่ที่ไหนคะ อ่า มันก็ต้องอยู่ราวๆเศษสองส่วนสามมากกว่า เอส พี หรือไม่ก็อยู่แล้วเท่ากับระดับสะดือได้นะ ไม่ต่างกันมากเกินไปนะคะ สามสัปดาห์ขึ้นไปเราจะรายงานแพทย์ใช่ไหมคะ อ่า size size มากกว่า date อันนี้ขนาดเศษสองส่วนสี่ก็ขนาดอายุครรภ์ยี่สิบแปดสัปดาห์ เพราะฉะนั้น อ่า ขนาดของหน้าท้องมากกว่าอายุครรภ์เกิน สามสัปดาห์เป็นต้นไปนี่แสดงว่าใหญ่กว่าจริง แสดงว่าเป็นไซส์มากกว่า date จริง เพราะฉะนั้นข้ององูนะ เป็นสงสัยว่าจะตั้งครรภ์แฝดมากที่สุดใช่ไหมคะ ตอบงองูอ่ะ ข้อ ยี่สิบสอง นะคะ หญิงตั้งครรภ์มาฝากครรภ์อายุครรภ์สิบสอง สัปดาห์ ผลตรวจ ดี ซี ไอ พี positive ผล Hemoglobin Typing พบ เอช บี อี trait นะ ท่านจะให้คำแนะนำอย่างไรนะ เหมือนกันเลยมาฝากครรภ์ครั้งแรกตรวจเลือดปุ๊บ ดี ซี positive แสดงว่าเป็นพาหะทาลัสซีเมียชนิด E นะ ชนิดเบต้า เพราะฉะนั้นภรรยาเจาะ hemoglobin typing แล้ว สิ่งที่ทำทำยังไงคะ อันดับแรกเลยต้องอแนะนำให้พาสามีมาตรวจนะคะ เพื่อที่จะได้ทำอะไรคะ ให้คำปรึกษาทางพันธุศาสตร์ได้นะคะว่าตั้งครรภ์ครั้งนี้เขาจะมีโอกาสเป็นโรคหรือเป็นพาหะเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นกอไก่แนะนำให้สาสามีมาตรวจ ขอไข่แนะนำให้ยุติการตั้งครรภ์อันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ยังไม่ได้เข้าซิลิ่งอะไรเลย ยังไม่รู้ผลเลือดสามีเลยนะคะ ขอควายแนะนำอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงยังนะคะ แนะนำให้บริจาคเลือดเก็บไว้ให้ตนเองเพื่อเตรียมเลือดหลังคลอดอะไรคะ ง่ายมากเลยก็คือกอไก่นะคะ แนะนำให้นำพาสามีมาตรวจนะคะ อ่ะข้อ ยี่สิบสาม สาเหตุใดที่ทำให้ผู้คลอดมีความวิตกกังวลในระยะคลอดมากที่สุด อ่ะอย่าลืมนะเรื่องของอะไร fear tension pain ใช่ไหม ความกลัวความวิตกกังวลนะ อย่าลืมสามเหลี่ยมนี้ของดิกลีใช่ไหมคะ fear tension pain นะ ความกลัวความวิตกกังวลทำให้เกิดความเครียด ความเครียดทำให้เกิดความเจ็บปวด ความเจ็บปวดทำให้เกิดการคลอดล่าช้า ก็คือความเจ็บปวดทำให้มดลูกหดรัดตัวไม่ดีทำให้เกิดความการคลอดล่าช้านั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่จะทำให้เกิดความวิตกกังวลมากที่สุดก็คือความกลัวการคลอดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในไตรมาสสามอ่ะ นะ ภาวะจิตสังคมของมารดาก็คือ กลัวและวิตกกังวลเกี่ยวกับความกลัวการคลอดนะ ถ้ากลัวและวิตกกังวลมันจะทำให้เกิดการคลอดล่าช้าใช่ไหมคะ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้กอไก่กลัวการคลอด ข้อขอมีมูกเลือดและเจ็บครรภ์ข้อคอถุงน้ำทูนหัวแตกและปวดหลัง ข้องอไม่สุขสบายและพักผ่อนได้น้อยนะข้อนี้ก็ต้องตอบกอไก่นะคะ กลัวการคลอดนะคะ ข้อ ยี่สิบสี่ ผู้คลอด จี สอง พี ศูนย์ เอ หนึ่ง แอล ศูนย์ นะคะ ปากมดลูกเปิดหมด fully dilate แล้ว ระดับส่วนนำบวกสามอยู่ pelvic outlet แล้ว แบ่งคลอดนาน สามสิบ นาที ร้องโวยวายดิ้นไปมาท่านจะให้การดูแลอย่างไร อันนี้ก็เปรียบเสมือนคลอดครั้งแรกเนาะ คลอดครั้งแรกในระยะที่สองก็คือใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่ไม่เกิน สอง ชั่วโมง ถ้าครรภ์หลังก็คือ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง แต่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมระยะที่สอง เพราะฉะนั้นเคสนี้ต้องให้ครบหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ ถึงจะรายงานแพทย์นะ อันนี้แสดงว่าเป็นยังไงคะอ่า fully dilate แล้ว เฮซีนตั้งนานแล้วครึ่งชั่วโมงแต่ล่องไปมาดิ้นไปมาแสดงว่าอะไรคะ เบ่งไม่เป็นนะ เราก็ต้องช่วยเขา เพราะฉะนั้นข้อไหนคะ ก็รายงานแพทย์เนื่องจากผู้คลอดเบ่งนานยังไหมคะ ตามทฤษฎีต้องหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ ครรภ์หลักครรภ์แรกนะคะ ให้ผู้คลอดหยุดดิ้นและเบ่งต่อเพราะใกล้คลอดแล้ว หยุดดิ้นและเบ่งต่อให้เบ่งเหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เราก็ต้องช่วยใช่ไหมคะ ข้อขอไข่ก็ตัดทิ้งกอไก่ตัดทิ้ง คอปลอบโยนผู้คลอดและอธิบายว่าใกล้คลอดแล้ว พร้อมทั้งเป็นโค้ดในการเบ่งคลอดที่ถูกต้องนะ อันนี้ก็ต้องเช็ดหน้าเช็ดตานะ ให้ ให้เหงื่อเช็ดเหงื่อนะ ไม่ให้ให้ให้เกิดความสุขสบาย ฮอร์โมนดีๆจะได้เกิด พร้อมกับเป็นโค้ดในการเบ่งข้อคอน่าจะถูก แต่ต้องไปอ่านข้องอก่อนนะคะ อธิบายให้ผู้คลอดเข้าใจว่าการคลอดยาวนานจำเป็นต้องให้ช่วยคลอดโดยวิธีอื่น อันนี้ไม่ใช่เลย เพิ่งจะสามสิบนาทีนะคลอดครั้งแรกนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคอควายนะ เป็นโค้ดให้นะคะ เป็นโค้ดบอกวิธีการเบ่งมดลูกหดรัดตัวแล้ว หายใจเข้าลึกๆนะคะ หุบปากเบ่งทันทีลงก้นนะคะ อันนี้ต้องช่วยเขา ไม่งั้นเขาก็เบ่งไม่เป็นนะ ไม่คลอดนะคะ อ่ะ ข้อ ยี่สิบห้า นะ ถ้าต้องการให้ผู้คลอดลดความเจ็บปวดโดยใช้หลักทฤษฎีควบคุมประตู Gate Control Theory ควรแนะนำให้ผู้คลอดปฏิบัติอย่างไรนะคะ Gate Control Theory ก็คือยังไงคะ อ่า กระตุ้นให้เกิดเซลล์ประสาทขนาดใหญ่นะคะ ปิดกั้นไม่ให้เซลล์ประสาทขนาดเล็ก ส่งกระแสประสาทรับความรู้สึกเจ็บปวดไปที่สมองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะกระตุ้นให้เกิดเซลล์ประสาทได้ อ่า ก็นวดสัมผัสใช่ไหมคะ ลูบหน้าท้องสัมผัส อ่ะ ข้อไหนคะ ฝึกสมาธิ อันนี้ไม่ใช่ ฟังเพลงไม่ใช่ ฝึกหายใจไม่ใช่ อ่ะ พวกนี้จะเป็นพวก อ่า ก็เรียก endogenous นะคะ ฝึกเน้นตรงนั้นเยอะๆ แล้วก็จะเกิด ฮอร์โมนที่ดีนะคะแล้วถึงจะทำให้คลอดได้ เพราะฉะนั้นข้อไหนคะ Gate Control Theory ก็คืององูนั่นเอง ลูบหน้าท้องนั่นเอง กระตุ้นนะคะให้เกิดการสร้างเซลล์ประสาทขนาดใหญ่นะไปปิดกั้นไม่ให้เซลล์ประสาทขนาดเล็ก ส่งกระแสประสาทรับความรู้สึกนะไปที่สมองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ Target Control Theory คือมันกระตุ้นให้สร้างเซลล์ประสาทขนาดใหญ่ ปิดกั้นปิดประตูไว้มันเซลล์ใหญ่ใช่ไหมคะ อ่ะข้อ ยี่สิบหก ผู้คลอดครรภ์ที่ สอง ตรวจพบ cervix dilatation สามเซนติเมตร effacement ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ station ลบหนึ่ง มีอาการเจ็บครรภ์มาก มดลูกหดรัดตัว ห้า นาที สามสิบ วินาที ก็คือ interval ห้า นาที duration สามสิบ วินาที ควรให้การพยาบาลอย่างไร อ่าเราก็มาดู สาม เซนก็จะเป็นช่วงระหว่างรอยต่อระหว่าง อ่า latent phase กับ active phase effacement ก็ยัง ห้าสิบ แล้วก็มาดูการเจ็บ ห้า นาทีก็ยังนานอยู่ใช่ไหมคะ สามสิบ วินาที duration สามสิบ เพราะฉะนั้นการปวดอันนี้ก็ยังเล็กน้อยอยู่ การปวดเล็กน้อยถึงแม้ว่ามันจะ สาม เซนละ มันก็ต้องดูแลแบบในระยะไหนคะอ่าดูแลแบบในระยะ latent phase ดูการเปิดขยายร่วมกับการหดรัดตัวของมดลูกร่วมกัน แต่ถ้าเปิด สาม เซนแล้วอ่ะเอ่อ interval สามนาที duration ห้าสิบ อย่างเงี้ย เราจะใช้ในระยะ latent ได้ไหม เราจะมามุบลูบหน้าท้องหายใจช้าลึกได้ไหม ก็ต้องดูด้วย เพราะฉะนั้น สาม เซนมันเป็น dilatation ที่คาบเกี่ยวระหว่าง latent phase กับ active phase นะเขาก็จะออกข้อสอบมาลวงเราให้เราปวดหัว ถ้าเราเห็น สาม เซนปุ๊บเราก็จะบอกว่าหายใจเร็วตื้นใช่ไหมคะ แล้วก็นวดหลัง แล้วก็มาดูตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ดูแล้วยังเจ็บไม่มากก็คือลูบหน้าท้องหายใจช้าลึกนะคะ หายใจเข้าทางปาก แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกทางปากนะ หายใจเข้า ปากหายใจเข้าลึกๆแล้วผ่อนลมหายใจอ่ะรายงานแพทย์ให้ยาแก้ปวดตัดทิ้งเลย ลูบหน้าท้องเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ อันนี้ได้แต่ต้องไปดูข้ออื่นต่อนะคะ ว่ามันมีอันอื่นอีกไหม ข้อให้นอนพักบนเตียงเพื่อบรรเทาอาการปวดไม่เลยตัดทิ้ง ถ้าสามเซนสองสามเซนนี่ยังให้เดินได้อยู่นะคะ ตรวจภายในทุกหนึ่งชั่วโมง โอ้โห นี่ไม่มีเลยโจทย์ข้อนี้เอ้ตัวเลือกข้อนี้หลุดไปเลยนะคะ ไม่ต้องเอาเลยนะคะ ทุกหนึ่งชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้นะ latent ก็ทุกสี่ ถ้าหาก active ก็ทุกสอง แต่จะตรวจ อีกครั้งในกรณีที่เจ็บทีอยากเบ่ง หรือไม่ก็มีมูกเลือดมีอาการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ หรือว่ามีน้ำแตกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เอาไหนคะที่ถูกที่สุดนะ ก็คือเป็นขอไข่นะ ลูบหน้าท้องเบี่ยงเบนความสนใจนะ ต่อไปข้อ ยี่สิบเจ็ด บทบาทของพยาบาลในการดูแลมารดาขณะเจ็บครรภ์ ยกเว้นข้อใดนะ จำไว้ยกเว้นข้อใดก็หมายความว่าข้อไหนที่มันไม่ใช่ ก็คือให้เลือกข้อนั้นนะข้อที่ใช่เราไม่เลือกใช่ไหมคะ ถ้ามีคำว่ายกเว้นนะข้อไหนที่มันไม่ใช่เราก็เลือกข้อนั้นเป็นข้อถูก พูดคุยเบี่ยงเบนความสนใจ อันนี้ก็ได้นะคะใช่นะ ก็คือบทบาทพยาบาลได้นะคะส่งเสริมให้เผชิญความเจ็บปวดได้อย่างเหมาะสมอันนี้ได้นะคะดูแลให้พักผ่อนคลายเครียดอันนี้ได้นะคะจำกัดการเคลื่อนไหวของผู้คลอดอันนี้ไม่ได้นะคะ ผู้คลอดไม่ต้องจำกัดการเคลื่อนไหวยิ่งเดินมากก็ยิ่ง เอ พี ขยายดีคลอดง่ายเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือตอบยกเว้นข้อใดคะงองูนะคะ ตอบงองูนะคะ ต่อไปข้อยี่สิบแปด ผลการทำ เอ็น เอส ที เป็น non reactive แปลความหมายว่าอย่างไร ถ้าเป็น non react non reactive ทารกสุขภาพดีหรือไม่ดี ไม่ดีตายหรือไม่ตายยังไม่ตายนะคะถ้า non reactive ไม่ใช่ทารกตายนะสุขภาพไม่ดีต้องไปทำอย่างอื่นต่อก็คือ ซี เอส ที หรือไม่ก็ โอ ซี ที ต่อใช่ไหมคะ อ่ะเพราะฉะนั้นมาดูช้อยก็ทารกแข็งแรงดีนี่ตัดไปเลยคำว่าแข็งแรงดีเพราะมันเป็น non reactive ไม่ต้องไปอ่านต่อใช่ไหมคะ ขอทารกแข็งแรงดีตัดทิ้งเลยคอทารกไม่แข็งแรงต้องอ่านต่อนะอาจตายในครรภ์ได้ไม่ตายนะคะ งอทารกไม่แข็งแรงต้องตรวจซ้ำด้วย ซี เอส ที นะข้อนี้ก็ตอบง่ายๆก็คืององูใช่ไหมคะ นะถ้า non เอ็น เอส ที non reactive ก็ต้องไปทำ ซี เอส ที ต่อ นะเพราะฉะนั้นผลการทำ เอ็น เอส ที ถ้าเด็กสุขภาพดีก็คือเป็น reactive สุขภาพไม่ดีก็คือ non reactive แต่พอไปทำ ซี เอส ที ปุ๊บถ้าเด็กสุขภาพดีก็คืออะไรฮะ negative ใช่ไหมคะมัน negative ต่อ ดี ซี นะคะเพราะฉะนั้น contraction stress test อะเมื่อมี contraction อะมันมี ดี ซี ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบถ้าเด็กสุขภาพดีก็คืออ่า negative ใช่ไหมคะถ้าเด็กสุขภาพไม่ดีก็คือ positive ถ้าเป็น positive เอาไปทำอะไรต่อคะ ก็ไปทำ บี พี พี ต่อนะคะ biophysical profile ต่อนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไม่ตายนะคะเพราะนี้คราวนี้ก็ตอบข้ององูนะคะ อ่า ข้อยี่สิบเก้านะคะ หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์สามสิบสองสัปดาห์ขณะตรวจครรภ์มีอาการหน้ามืดวิงเวียนคลื่นไส้มือเท้าเย็นควรให้การพยาบาลอย่างไร อันนี้ง่ายมากเลยขณะตรวจครรภ์นอนหงายอยู่สามสิบสองสัปดาห์ละท้องโตละ ท้องโตแล้วมดลูกกับลูกที่อยู่ในครรภ์ไปกดอะไรคะอ่าไปกดวีนาคาว่าทำให้ เลือดไหลเวียนไม่ดีทำให้เกิดภาวะ Supine hypotensive syndrome นะก็คือความดันโลหิตต่ำจากการนอนหงาย เพราะฉะนั้นจะทำให้มีให้มีอาการของภาวะช็อกจากความดันโลหิตต่ำนั่นเองนะคะก็คือหน้ามืดใจสั่นวิงเวียนศีรษะนะคะทำอะไรก่อนเลยเป็นอันดับแรกถ้าเจอแบบนี้ตรวจครรภ์อยู่คนไข้หน้ามืด ให้ทำอะไรคะนอนตะแคงซ้ายก่อนเลยนะคะเพื่อให้ วีนาค่ะว่ามันไหลเวียนดีเพราะฉะนั้นก็ลุกมาดื่มน้ำหวานไหมยังไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะขอวัดสัญญาณชีพอันนี้ก็ใช่แต่จะมัววัดอยู่เขาจะเป็นลมแล้วใช่ไหมคะต้องช่วยก่อน คอจัดให้นอนตะแคงซ้ายงอจัดให้นอนราบไม่หนุนหมอนอันนี้ยิ่งถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์นอนราบไม่หนุนหมอนนี่ยิ่งอะไรฮะยิ่งเป็นลมใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรคะคอควายนะ สามสิบนะคะ ผู้คลอดครรภ์ที่สองขณะรอคลอดร้องไห้เสียงดังบิดตัวไปมาบนเตียงปากมดลูกเปิดห้าเซนควรให้การพยาบาลอย่างไรอ่าเมื่อกี้ถ้าเป็นระยะ latent น่ะก็คือลูบหน้าท้องหายใจช้าลึกใช่ไหมคะ อ่า deep slow deep ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ลูบหน้าท้องนะคะและให้เดินไปเดินมาได้นะช่วยเหลือตัวเองได้ส่วนอันนี้คือห้าเซนนี่คือระยะ active phase ละคนไข้ก็จะปวดมากขึ้นล้าวมาที่บั้นเอวใช่ไหมคะสิ่งที่ทำได้ก็คือนะต้องช่วยเขาแล้วถ้าจะมัวสอนตอนนี้สอนไม่ได้เขาไม่ฟังนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกอไก่อธิบายความก้าวหน้าของการคลอด อ่ะอันนี้ก็พอได้ไหม พอได้นะ นะว่าตอนนี้เปิดห้าเซนแล้วนะคะคุณแม่นะคะอีกกี่ชั่วโมงจะคลอดนะคะตอนนี้คุณแม่ให้ทำไงหายใจเร็วตื้นนะหรือไม่ก็ลูบหน้าท้องนวดหลังนะคะไปก่อนนะคะ ก็ให้นั่งให้ให้พักบนเตียงแล้วก็เฝ้าคลอดอย่างใกล้ชิดนะคะรายงานแพทย์เพื่อให้ยาแก้ปวดยิ่งไม่ใช่ใหญ่นะบอกว่าความเจ็บปวดจะลดลงอันนี้ยิ่งไม่ใช่เลยนะคะ ยิ่งเปิดมากๆก็ยิ่งเจ็บมากขึ้นยิ่งเจ็บมากขึ้นก็ต้องยิ่งคลอดดีใช่ไหมคะถ้าดิ้นมากทารกจะขาดออกซิเจนอันนี้ไม่ได้ไปขู่เขาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอันที่น่าจะถูกที่สุดตอนนี้ก็คือกอไก่นะคะอธิบายความก้าวหน้าของการคลอด แล้วช่วยเขา ให้เขานำอะไรคะ นำวิธีการลดปวดมาใช้นะคะ ข้อสามสิบเอ็ดนะคะผู้คลอดครรภ์แรกประเมินการหดรัดตัวของมดลูก interval สามนาที duration สี่สิบวินาทีอันนี้คือ good contraction นะนะคะ station ศูนย์ cervix dilatation สาม effacement ห้าสิบ เอ็ม ไอ ร้องไห้โวยวายบ่นปวดตลอดเวลาต้องการให้แพทย์ผ่าตัดคลอดพยาบาลควรทำอย่างไร อันนี้เขา contraction ดีเนาะ good contraction สามเซนแล้วก็น่าจะมาปวดที่หลังละนะเริ่มละล้าวมาที่บั้นเอวละนะคะ อยู่เป็นเพื่อนตลอดเวลา อันนี้ก็พอได้นะ แต่จะมีเวลาไหม มันไม่ถูกนะคะ ต้องให้ให้เขานำเอาวิธีการลดปวดมาใช้นะ แนะนำวิธีผ่อนคลายความเจ็บปวดนะ รายงานแพทย์เพื่อพิจารณาการคลอดเพิ่งสามเซนนะ ยังไม่ต้องนะคะ ปลอบใจให้มารดาระบายความรู้สึก เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกระหว่างขอไข่กับงองูเนาะ มันเพิ่งจะสามเซนเองเนาะ นะ ก็ปลอบใจระบายความรู้สึกได้นะ ร้องโวยวายบ่นนู่นบ่นนี่ก็ฟังไปรับฟังไปนะ ให้ระบายไปนะอยากผ่าตัดคลอดอยากตะโกนอะไรก็ให้ระบายไป แต่ก็ต้องแนะนำ อันนี้ถ้าเกิดแนะนำวิธีผ่อนคลายเนี่ย ถ้ามาแนะนำตอนนี้เขาไม่ฟังแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นอย่างนี้คือต้อง control นะ อ่า control ให้ใช้ ให้ใช้ พอมดลูกหดรัดตัวปุ๊บ อ่ะคุณแม่ลูบหน้าท้องนะคะ คุณแม่นวดหลังนะคะ อย่างเงี้ยต้องนำมาให้ใช้ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็น งองูน่าจะถูกที่สุดในเรากขอคงออันนี้นะคะ อ่ะ อ่าคำตอบก็คืององูนะคะ อันนี้คือครูก็บอกแล้วว่ามันต้องเดาใจของคนออกข้อสอบด้วย มันก็ถูกทุกข้อใช่ไหมคะ อันไหนจะเหมาะสมกับสถานการณ์เท่านั้นเองนะ เมื่อกี้เขาโวยวายมาก จะมัวสอนเขาก็ไม่ฟังใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อสามสิบสองนะคะ หญิงรอคลอดรายใดที่ใช้เทคนิคการบรรเทาอาการปวดในระยะคลอดไม่เหมาะสม อ่ะ ต้องอ่านโจทย์ดีๆนะคะ ไม่เหมาะก็จะต้องขีดให้เน้นๆ สามเซนติเมตร cervix เปิดสามเซนใช้เทคนิคลูบหน้าท้องเมื่อมดลูกหดรัดตัวและคลายตัว อันนี้ก็ยังเหมาะสมนะ ยังพอเหมาะสมนะ อ่า ดูข้ออื่นต่อ cervix เปิดเซนติเมตรใช้เทคนิคนวดบริเวณก้นกบ อันนี้ก็เหมาะสมใช่ไหมคะ อ่า ข้อแปด cervix เปิดแปดเซนใช้เทคนิคบอกความก้าวหน้าของการคลอด อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ บอกความก้าวหน้านะคะ ก็คือบอกว่าตอนนี้นะ ปากมดลูกเปิดแปดเซนแล้วหัวลูกจะมากดที่ ปาก เอ่อ ที่ช่องคลอดแล้ว ที่ฝีเย็บแล้ว คุณแม่จะรู้สึกอยากเบ่ง แต่ยังไม่ให้เบ่งนะคะ อย่างเงี้ย คุณแม่ต้องหายใจเร็วตื้นแล้วก็เป่าออก แบบเนี้ย อันนี้ใช้เทคนิคนี้ได้ cervix เปิดเก้าเซนใช้เทคนิคหายใจเร็วตื้น ไม่ได้นะคะ แปดถึงเก้าเซนเป็นระยะ transitional นะ ระยะ transitional ต้องใช้เทคนิคอะไรคะ เร็วตื้นแล้วก็เป่าออก อย่าลืมนะ blow out เป่าเทียนนะคะ ถ้าแปดถึงเก้า ถ้าแปดถึงสิบเซนยังไม่ให้เบ่ง แปดถึงเก้าเซนยังไม่ให้เบ่ง เพราะฉะนั้นอันไหนไม่เหมาะสมที่สุดคะ อ่ะ ก็เป็นงองูนะคะ เก้าเซนแล้วมาหายใจเร็วตื้นไม่ได้นะ ต้องเป่าออกไม่ให้เบ่งนะ งองูนะคะ ข้อสามสิบสามนะคะ หญิงตั้งครรภ์แรกมีอาการเจ็บครรภ์คลอด interval ห้านาที duration สามสิบ วินาที severity บวกหนึ่ง cervix สองเซน effacement ห้าสิบ membrane intact fetal heart sound อันนี้ดูแล้วคือไม่มีอะไรผิดปกติเลยเนาะนะ การหดรัดตัวของมดลูกอ่ะก็เป็นไปตามระยะของการเปิดขยายใช่ไหมคะ ในระยะ latent phase ก็ห้านาที ประมาณไม่เกินห้านาทีสองเซนใช่ไหมคะ ทุกอย่างหมดเลย ตอนนี้เราสามารถสอนอะไรเขาก็ได้ ตอนนี้เขายังไม่ปวดมากนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ลดอาการปวดโดยวิธีใดอ่าก็ต้องแบบช้าลึกเป่าออกใช่ไหมคะ หายใจแบบสั้นเบาเร็วจมูกเมื่อมดลูกหดรัดตัว อันนี้กอไก่นี้คือ สี่ถึงเจ็ด เซนนะคะ หายใจแบบสั้นเบาเร็วทางจมูกเมื่อมดลูกหดรัดตัวในลักษณะเป่าปาก อันนี้ แปดถึงสิบ เซนนะ ที่ปากมดลูกยังเปิดไม่หมดนะ แปดถึงเก้า เซนนะคะ ขอไข่ คอควาย หายใจลึกเต็มที่กั้นไว้สักครู่ อ่ะ อันนี้ก็พอได้นะ หายใจลึกนะคะ หายใจแบบลึกเต็มที่ขณะมดลูกหดรัดตัวและหายใจออกทางปากช้าๆ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นข้อไหนคะ งองูใช่ไหมคะ หายใจช้าลึกแล้วก็เป่าออกช้าๆ เป็นช่วงระยะ latent phase นะคะ อ่า สามสิบสี่ ผู้คลอดครรภ์แรกนะ เจ็บครรภ์ร้องโวยวาย เสียงโวย <laughs> ร้องเสียงเสียงเสียงโวยวาย ตรวจประเมินความก้าวหน้าของการคลอด cervix เปิด แปด เซน effacement ร้อย station ศูนย์ เอ็ม อาร์ ถุงน้ำแตกละนะ ข้อใดเป็นการพยาบาลที่ไม่เหมาะสมมาอีกละ ดูโจทย์ดีๆนะ ไม่เหมาะสมอันไหนที่ไม่ใช่ก็คือเราเลือกอันนั้นนะคะคำว่าไม่เหมาะสม อันไหนที่เหมาะสมเราไม่เลือก อันไหนที่ไม่เหมาะสมเราก็กาข้อนั้นนะคะ แนะนำหายใจเข้าจมูกหายใจออกทางปากช้าๆ อันนี้คือเป่าออกได้นะคะ รายงานแพทย์เพื่อช่วยยาบรรเทาอาการปวดไม่ได้นะคะ อันนี้นะ ตรวจประเมินการหดรัดตัวของมดลูกทุก สามสิบ นาที อันนี้ยังก้ำกึ่งได้หรือไม่ได้นะ อธิบายความก้าวหน้าของการคลอดนะ เพราะฉะนั้นอธิบายความก้าวหน้าของการคลอดมันก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอันที่ไม่เหมาะสมคือไหนมากที่สุดคะ ตรวจทุก สามสิบ นาทีมันก็ได้นะ มันได้หมดเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเป็นไง อ๋อ ถ้าเขาโวยวายนะ ถ้าเขาโวยวายเราจะมัวอธิบายอะไรไม่ได้เนาะ ให้ดูตรงนี้ด้วย แปดเซนแล้วโวยวายอธิบายไม่ได้ต้อง control ให้เขาทำนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นงองูนะที่ไม่เหมาะสมนะคะ อ่ะ ดูสิ อ้าว เขาตอบกอไก่ <laughs> เขาตอบว่ากอไก่ แนะนำหายใจเข้าจมูก ทางจมูกหายใจออกทางปากช้าๆ เออ อันนี้ไม่เหมาะสมที่สุดแล้วเนาะ โอ๊ย หลงละ หลงละ ใช่ละ อันนี้มันต้องเป็นสามเซนใช่ไหมคะ ได้ได้ได้ เพราะฉะนั้น อันที่ไม่เหมาะสมคือกอไก่นะ โอเค เราอย่ามัวคิดมาก บางทีนักศึกษาอาจตอบถูกกว่าครูแล้วใช่ไหมคะ นะ หายใจช้า เข้าจมูก หายใจออกทางปากช้าๆ ก็คือสามเซนนะคะ รายงานแพทย์เพื่อบรรเทา อันนี้คือข้อนี้ก็ไม่เหมาะนะ รายงานแพทย์เพื่อให้ยาบรรเทาอ่ะ มันไม่เหมาะ เออ เอา แล้วแต่ดวงแล้วกันนะ เอาไปคิดเอา โอเค ข้อสามสิบห้า ข้อใดเป็นการ เป็นการ เป็นการเปลี่ยนแปลงของมารดาหลังคลอดที่ผิดปกตินะ มารดาหลังคลอดที่ผิดปกตินะ ทำให้รู้สึกอยากปัสสาวะลดลง ไม่อยากปัสสาวะเนาะ หลังคลอดแล้วก็แบบปัสสาวะก็เต็มอะไม่อยากปัสสาวะโอเค ปกตินะ hematocrit ลดลงเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังคลอด ไม่มีการ hematocrit ลดลงนะคะหลังคลอดนะถ้า hematocrit ลดลงนี่ต้องตกเลือดอันนี้ผิดปกตินะะดูข้ออื่นต่อไม่มีฮอร์โมน เอช ซี จี ในสามวันเลยอันนี้ก็โอเคไปใช่บริเวณแผลที่รกเกาะลดตัวภายในหกสัปดาห์ใช่เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดปกติก็คือขอไข่นะจำไว้นะคะ hematocrit ห้ามลดลงนะถ้าลดลงก็จะทำให้ตกเลือดแสดงว่ามีอาการตกเลือดใช่ไหมคะอ่ะอีกข้อนึง นะเมมเริ่มเต็มละอีกข้อนึง มารดาหลังคลอดสองวัน บ่นนอนไม่หลับเบื่ออาหารบางครั้งนอนร้องไห้คนเดียว นอนหันหลังให้บุตรไม่สนใจเสียงร้องไห้ของบุตรการพยาบาลที่เหมาะสมคือ อันนี้มีภาวะอะไรคะ อ่ามาภาวะ maternal blue นะซึมเศร้าหลังคลอดสองวันเพราะฉะนั้น maternal blue นี่คือต้องให้ระบายความรู้สึก นะคะ ถ้า เราดูที่อาการด้วยอย่าเพิ่งไปดูการแบ่งวันเนาะอย่างเงี้ยดูที่อาการอาการของเขาเป็นอาการ maternal blue สองวันนะคะต่อไปถ้าเจ็ดวันสามอาทิตย์แล้วไม่หายก็จะ depress ใช่ไหมคะ สามอาทิตย์แล้วไม่หายก็จะเป็นจิตเวชใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ทำยังไงคะเปิดโอกาสให้มารดาระบายความรู้สึก อันนี้ใช่ที่สุดตามทฤษฎีแต่ดูข้ออื่นนะพบแพทย์เพื่อแก้อาการผิดปกติยังไม่ต้องพบแพทย์นะคะเพราะเป็นแค่ภาวะ ซึมเศร้าหลังคลอดแค่นั้นเอง maternal blue หรือ baby blue เท่านั้นเองนะคะให้สามีมีส่วนร่วมในการดูแลบุตรเพื่อให้มารดาได้พักผ่อน อ่ะสามอันนี้ก็ใกล้เคียงแต่ยังไม่ใช่ที่สุดเพราะว่าเขามีอาการแล้วใช่ไหมคะอาการซึมเศร้าแล้วใช่ไหมคะนำบุตรไปดูแลเพื่อให้มารดาปรับตัวอันนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยเพราะฉะนั้นอันนี้ที่ถูกที่สุดก็คือกอไก่นะคะเปิดโอกาสให้มารดาระบายความรู้สึกอ่าเขาก็ตอบกอไก่เอาอีกข้อหนึ่งอ่ะอีกข้อหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวค่อยไปซิปแล้วก็ส่งแชร์นะคะ สามสิบเจ็ดหญิงตั้งครรภ์คลอดบุตรคนที่สองให้ประวัติว่าบุตรคนแรกเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพียงสองสัปดาห์เพราะไม่มีน้ำนมควรให้การพยาบาลข้อใดเหมาะสมที่สุด อ่ะหญิงตั้งครรภ์คลอดบุตรคนที่สองอันนี้โจทย์ก็น่าจะเป็นบอกว่ามารดาหลังคลอดใช่ไหมคะเนี่ยตั้งครรภ์คลอดบุตรคนที่สองเนี่ยคลอดแล้วแสดงว่าเป็นมารดาหลังคลอดตอนนี้เขาเป็นมารดาหลังคลอดอยู่ ให้ประวัติว่า บุตรคนแรกเลี้ยงลูกนมแม่เพียงสองแสดงว่าลูกคนแรกเขาอะเลี้ยงลูกเขาไม่มีน้ำนมเนาะเลี้ยงลูกแค่เห็นไหมไม่มีน้ำนมเลี้ยงลูกได้แค่สองสัปดาห์เพราะไม่มีน้ำนมเพราะฉะนั้นการพยาบาลยังไงท้องนี้ของเขาอะ โอกาสที่จะไม่มีน้ำนมก็มีอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการพยาบาลหลังคลอดต้องแนะนำเรื่องอะไรคะให้น้ำนมมาบ้างก็คือดูดเร็วดูดบ่อยดูดถูกวิธีแล้วก็แนะนำเรื่องของอาหารที่อะไรคะ อ่าบำรุงน้ำนมใช่ไหมคะสอนวิธีอุ้มที่ถูกวิธีอันนี้ยังไม่ค่อยเหมาะนะคะประเมินเต้านมก็ยังไม่เหมาะแนะนำอาหารที่ส่งเสริมการสร้างน้ำนมเห็นไหมคะหลังคลอดต้องแนะนำให้กินอาหารให้ลูกดูดนมเร็วที่สุดอันนี้คือเป็นการพยาบาลละเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้น้ำนมมาดีหลังคลอดแล้วแล้วก็แนะนำให้เขา อ่า สร้างให้กินอาหารส่งเสริมการสร้างน้ำนมมีอะไรบ้าง อ่า หัวปีใช่ไหมคะ น้ำขิงใช่ไหมคะ โอเคนะ ข้อนี้ก็ตอบคอควาย อีกข้อหนึ่งไหมอีกข้อหนึ่งอ่ะอ่ะอีกข้อหนึ่ง ใครมีโอกาสปวดมดลูกมากที่สุด ปวดมดลูกก็คือ after pain ใช่ไหมคะ after pain ระหว่างครรภ์แรกกับครรภ์หลังใครมี after pain คะ ใครจะปวดกว่ากัน after pain ก็คือมดลูกคนไหนหย่อนมากขยายมากคนนั้นก็ปวดมาก เพราะฉะนั้นใครหย่อนมากขยายมาก อ่า ครรภ์ที่สอง เพราะฉะนั้นครรภ์ที่สอง ครรภ์ครรภ์หลังๆขึ้นมาจะมี after pain มากกว่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูเลย ก็ครรภ์แรกตัดทิ้งเลย คอครรภ์แรกก็ตัดทิ้ง ก็มาดูครรภ์ที่สองบุตรน้ำหนักสามพัน ครรภ์ที่สองบุตรน้ำหนักสามใครขยายใหญ่กว่ากัน กินนมแม่ด้วย ถ้ากินนมแม่จะเป็นยังไงคะ อ่า จะตุ้นให้เกิดการสร้างออกซิโตซินนะคะทำให้กล้ามเนื้อเรียบหดรัดตัวทำให้มดลูกหดรัดตัวมดลูกหดรัดตัวหลังคลอดทำให้ปวดมดลูกได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้ลูกกินนมแม่แล้วปวดมดลูกแสดงว่าอ่าให้ลูกกินนมแม่ได้ถูกวิธีนะฮอร์โมนมันสร้าง เพราะฉะนั้นข้อไหนมากที่สุดคะ งองูนะมี after pain มากที่สุดนะคะ โอเคนะ อ่ะ พักก่อนนะคะ เพราะว่าเออ memory เต็มแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในในในคัดต่อไปนะคะ โอเคค่ะ โชคดีนะคะ